มาครับนักเรียนมาถึงกันเรื่องที่ 4 แล้ว เรื่องแรกที่เราเรียนไปคือเรื่องของ ตัวประกอบใช่ไหมครับ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของจำนวนเฉพาะ และเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของตัวประกอบเฉพาะ มาเรื่องที่ 4 ครับ มาเรื่องของการแยกตัวประกอบ นักเรียนครับ การแยกตัวประกอบคืออะไร การแยกตัวประกอบคือการแยกตัวประกอบของจำนวนนับ โดยเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะ ฟังแล้วอาจจะงงนักเรียนครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเพื่อเสริมความเข้าใจกันดีกว่า นะครับ สมมุตินะครับครูมีโจทย์มาให้นะครับ บอกว่าจงแยกตัวประกอบของ 12 ให้นักเรียนดูทางด้านซ้ายมือของนักเรียนก่อนนะครับ 12 เนี่ยนะครับผมถ้าแยกมาการคูณจะได้อะไรครับ ได้ 2 คูณกับ 6 ถูกไหมครับ จากนั้น 2 คูณกับ 6 อย่างที่บอกนะครับ มาดูนิยามของเรานะครับ ให้อยู่ในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะ นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่า 6 เป็น ตัวประกอบเฉพาะหรือยัง เป็นหรือยังครับ ยังถูกไหมครับ แต่2ล่ะเป็นหรือยัง 2 เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว ถูกไหมครับ เพราะมีแค่1กับ2ที่หารตัวนั้นลงตัว แต่ว่า 6 ไม่ได้เป็นตัวประกอบเฉพาะ เพราะฉะนั้น 6 ต้องทำการแยกต่อครับ 6เลยครับ แยกได้ก็คือ2คูณกับ 3 ได้ 6 เพราะฉะนั้นนักเรียนครับ มาดูฝั่งขวามือเรานะครับ จากการแยกตัวประกอบของ 12 เนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่าเกิดจากการที่2คูณ6ได้ 12 ใช่ไหมครับ แต่ 6 มันยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะ 6 ก็เลยต้องแยกต่อให้ได้2คูณกับ 3 เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้คำตอบก็คือ2คูณ3คูณ2นะครับ จะเท่ากับ 12 นะครับ เป็นการแยกตัวประกอบของ 12 นะครับ2คูณ2คูณ3เนี่ยครับ ถ้าเกิดจัดเรียงจะได้เป็นการแยกตัวประกอบของ 12 นะครับอ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้คือการแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณเนาะ เราลองมาดูแบบหารบ้างสิ หารสั้นเนี่ย จงแยกตัวประกอบนะครับของ 50 นักเรียนครับ มาดูฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมครับ 50 เนี่ย อะไรหารลงตัวครับ 2 ใช่ไหมครับ หารลงตัว 2 หาร 50 ได้ 25 ถูกไหมครับ ต่อมาครับ 25 ยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะเนาะ ก็ต้องเอามาหารต่อนะครับ ในที่นี้ก็คือเอา 5 มาหารนะครับ 5 มาหาร 25 ได้ 5 นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ มาดูทางขวามือเราจะเห็นได้ว่า 2 นะครับ 5 แล้วก็ 5 เนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว ดังนั้นนะครับจะได้2คูณ5คูณ5ก็จะได้ผลลัพธ์กลับมาเท่าเดิมก็คือ 50 เป็นการแยกตัวประกอบของ 50 นั่นเอง โอเคไหมครับ โอเคไหมประมาณนี้ครับ การแยกตัวประกอบ